นี่คือ 5 อนุสรณ์สถานสุดยิ่งใหญ่ที่สร้างเพื่อบุคคลสำคัญ 1. อนุสรณ์สถานแห่งวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา แท่งโอเบลิสก์หินอ่อนสูงกว่า 169 เมตร สร้างขึ้นเพื่อเชิดชู george washington บิดาผู้ก่อตั้งและประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกา 2. พีระมิดขั้นบันไดแห่ง djoser อียิปต์ พีระมิดหินแห่งแรกของโลกอายุ 4,700 ปี สร้างเพื่อเป็นสุสานฟาโรห์ djoser ประถมกษัตริย์ผู้ปูทางสู่การสร้างพีระมิดอันยิ่งใหญ่ในยุคต่อมา 3. สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้และกองทัพทหารดินเผาจีน อาณาจักรใต้ดินมหึมา สร้างเพื่อปกป้องประถมจักรพรรดิจินซี ภายในมีกองทัพทหารดินเผากว่า 8,000 นาย ขนาดเท่าคนจริง ยืนเฝ้าสุสาน 4. อนุสรณ์สถานแห่งลินคอล์นสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ใจกลางกรุงวอชิงตันดีซี สร้างเพื่อเป็นเกียรติแก่ abraham lincoln ประธานาธิบดีผู้ยกเลิกทาส 5. ทัชมาฮาล อินเดีย อาคารหินอ่อนขาวบริสุทธิ์แกะสลักวิจิตรสร้างโดยจักรพรรดิชาจาฮานแด่พระมเหสีมุมทัชมาฮาล ได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์